สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี นะคะ ประจำวันที่ 4 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 7 กับ 0 9 กับ 2 70 71 72 74 79 00 02 04 07 09 072 970 029 972 479 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ 927 527 427 ระวังมันจะมาแบบนี้นะ 729 092 570 870 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ